สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatchai Chaiyathip อีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะมาดู reaction ตัวอย่างที่สองของเอ่อเกมของ พี เอส ไฟว์ Dragon Ball Super Sparking Zero มาดูกันเลยท่านผู้ชม reaction ถ้าผม reaction ไม่ดีต้องขออภัยด้วย โอเค มาเริ่มกัน โอเค อืม อ่าฮะ
ほら、ここで育った孫悟空だ。
อืมซุง
俺が上だということを証明してやる。
さあ。
อ่าฮะ
さっさとかかってこいよ。見せてやろう。超エリートサイヤ人の圧倒的パワーを。
โอ้ยโคตรเท่
よ、海洋。
อ่า
おら。
นี่เป็นฉากอนิเมะสู้กันครั้งแรกโกคูและเบจิต้าอ่ะ
俺があまたの
เฮ้ย เนี่ย
殺してきたサイヤ人の
โคตรเท่ อย่างเกมนี้อลังการมาก สุดยอด
俺は怒ってるぞ。
อ่าฮะ เวอร์เวอร์ชันเลเวลต่อไป อ่าฮะซูเซีย
光で
อ่าฮะ
スーパーサイヤ人に目覚めたんだ。
一気に行かしてもらうぞ。
อือฮึ
思い知らせてやろう。
อ่าฮะซูเปอร์เซียช่องครับจำกัดของบีเจต้าอ่าฮะ
この俺だ。
最高の力。
ต่อไป โอเคซูเปอร์เซียขั้นที่สอง
この世での修行の成果とやらを見せても。
อ่าฮะ อ่าฮะ เกมนี้ เอฟเฟกต์
俺がスーパーサイヤ人スリーだ。
อุ้ย
殺す気で来い。
それほどまでオラと決着をつけたかったんか、
อ่าฮะ อ่าฮะ
ジタ。
อ่าฮะ แล้วต่อไปคือ
カカロット、今日こそ貴様に勝
ซูเปอร์เซียก็อด
こいつがスーパーサイヤ人ゴッドだ。
yes อ่าฮะ
そんな程度か。
อากาศโคตรเท่มากเลย
いける。
เป็นยังไงนะเกมต่อไปในเกมเมื่อจะอ่ะซูเปอร์เซียบลู
強さの先にあるもんが見て。
サイヤ人の強さ、
อ่า
限界などない。
โคตรเท่
かい。
มันให้โอไม่ โอเค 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 โอเคไปน้ำชานี้ โอเค เดี๋ยวจะคิดต่อไป บ๊ายบาย。